แมนนวล โอเคเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะลูกหมีขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lifestyle by Vivalka นะคะคุณผู้ชมคะเห็นลูกหมีแบบนี้นะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะซึ่งหล่อมากเลยแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะคะเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะมีความแข็งแรงแล้วก็ทุ่มเทให้กับวงการกีฬาฟุตบอลไทยนะคะแล้วก็นำชื่อเสียงสู่เมืองไทยนะคะในเรื่องของกีฬาฟุตบอลค่ะขอต้อนรับพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะสวัสดีค่ะพี
สวัส่ดีครับสวัสดีทุกๆคน้นะโอ้ขอบคุณมากๆเลย
โอ <laughs> โอ้ยินดีมาก
ที่มาเยี่ยมออฟฟิศเล็กๆ
ใช่หุยออฟฟิศน่าอยู่มากแล้วก็แบบเห็นประวัติพี่เยอะแยะจากจากออฟฟิศตรงนี้เลยจากภาพด้านหลังเลยนะคะ
<laughs> ครับก็เป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นฐานทัพแล้วกันนะก็ในเรื่องของงานด้วยในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในเรื่องของชีวิตต่างๆก็อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะอ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะแล้วตอนนี้พี่ซิโก้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ โอ้ทำอะไรอยู่บ้างก็คงหนีไม่พ้นเรื่องฟุตบอลนะครับเพราะว่าก็มีทั้งบริษัทนะครับ Sport Hero
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับเราเป็นบริษัท Organizer และเป็นบริษัทเอเจนซี่นะก็ดูแลเขาเรียกอยู่กับวงการฟุตบอลมาตลอด
ค่ะ อืม ค่ะอ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีมูลนิธินะครับมูลนิธิซิโก้ด้วยก็คือคุณเปิ้ลภรรยาเป็นดูแลบริษัทแต่พี่โก้ดูแลมูลนิธิซิโก้นะครับ
มูลนิธิ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแล้วมูลนิธิซิโก้เนี่ยจุดเริ่มต้นทำไมถึงอยากทำมูลนิธิอะคะ
ครับ อ๋อตอนที่พี่โก้เป็นผู้เล่น
ค่ะ
นะครับแล้วเขาเรียกว่าว่างเว้นจากการแข่งขันเป็นช่วง
ค่ะ
off season
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าถ้าเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยเราจะทำอะไรให้กับเด็กๆได้บ้างในช่วงที่ที่ที่เบรกประมาณเดือนสองเดือนก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทอดสอนฟุตบอลเอ๊ะถ้าเราทำเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นรวมรวมตัวของเพื่อนๆที่เป็นอดีตทีมชาตินักฟุตบอลถ้ามีโอกาสได้ไปถ่ายทอดก็เลยคิดว่าเออเราเราก่อตั้งเป็นมูลนิธิดีกว่าก็ทำมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สองพันสิบสอง
โอ้โฮหลายปี
ก็หลายปีแล้วเป็นปิดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระจริงๆ
ใช่ก็เน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กมาเล่นฟุตบอลให้เด็กไทยเพราะเด็กไทยมีเทคนิคมีพรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าได้ความรู้เรื่องของฟุตบอลจากพี่ๆเติมเข้าไปมันก็จะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กับวงการฟุตบอลแล้วก็ยังมีกิจกรรมเขาเรียกสาธารณกุศล
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้ไปมอบอุปกรณ์กีฬามอบลูกบอล
ค่ะ แล้วฟุตบอลแบบลูกนี้แบบนี้
นะครับก็ทำในปีที่แล้วเราทำโปรเจกต์ก็คือมอบให้กับโรงเรียนนะก็เมื่อปีที่แล้วทำหมื่นลูก
อะฮะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ยก็มอบให้ประมาณพันกว่าโรงเรียน
โอ้โฮ
โอ้ถือว่าเยอะมากแล้วก็
ก็คือเราเราเราติดต่อไปหรือโรงเรียนสามารถติดต่อเข้ามาก็ได้ทั้งสองทางค่ะ
รับ ทั้งสองทางทั้งสองทางนะครับเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์เรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็มีมอบอุปกรณ์การแพทย์เนาะมีหน้ากากนะต้องขอบคุณวิโอกาด้วย <laughs> ที่มีส่วนได้ไปเติมเต็มไปให้กำลังใจคุณหมอ
ค่ะ ใน อา <chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับก็ก็จะทำเรื่อยๆนะครับนะทำเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เหมือนแบบเห็นช่วงโควิดนี้พี่ซิโก้ก็ออกไปดูแลเยอะแยะมากเลยหลายโรงพยาบาล
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าแต่ละคนก็มีความกังวลแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะกำลังใจจากคุณหมอเนาะแล้วก็รวมถึงประชาชนที่เดือดร้อนด้วย
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ฉะนั้นพี่เห็น แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากเราแบ่งปัน
ค่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
อือฮึ แล้วยังมีทำอะไรอีกไหมคะ มีเห็นเหมือนเป็นโรงเรียน เอ่อ สอนภาษาเรียน
ก็ ก็มีนะก็มี
ส่ง อะฮะ
นะก็มีในส่วนของ Sport Education
ค่ะค่ะ
ตอนนี้พี่โก้ก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าพาน้องๆนักฟุตบอลที่มีใจรักฟุตบอลเนี่ยไปเรียนฟุตบอลที่อังกฤษ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะอะฮะ
นะในช่วงซัมเมอร์
อะฮะ
นะครับนะในช่วงซัมเมอร์นะก็แล้วก็จะมี
ค่ะ
full time ด้วยตอนนี้เราก็มีเด็กที่เรียนที่นู่น
อ๋อ
full time สิบสามคน
ค่ะ โอ้
นะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนเหมือนกับโรงเรียน high school นี่แหละนะครับถ้าถ้าเขามีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอล
ค่ะ อือฮึ
ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนอยากเล่นฟุตบอลเนี่ยต้องไปที่ไหนที่อังกฤษแล้วเวลาดูบอลดูบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ค่ะ ที่อังกฤษ อะฮะค่ะ
ใช่ไหมแล้วเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็เขาเรียกว่าต้องการใช้ภาษาอังกฤษ
ใช่ ได้ทั้งภาษาแล้วก็ได้ทั้งกีฬา
ฉะนั้นได้ภาษาอังกฤษพี่ก็เลยคิดว่าเราอยากให้เด็กนักฟุตบอลไทยเนี่ย go inter
Go Inter ค่ะ
คือต้องเก่งทุกเรื่องเก่งฟุตบอลเก่งการเรียนเก่งภาษาเก่งเขาเรียกว่าการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ อะฮะ อะฮะ
แล้วทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเราได้ตอบโจทย์
ก็ อือฮึ อืม
วันที่เราเป็นเด็กเราไม่มีโอกาสไง
ค่ะใช่ๆ
เราก็เลยมอบโอกาสให้กับคนอื่นๆด้วยแล้วก็เรียกว่าสร้างคน
อะฮะ ค่ะ
นะ
อือฮึ
ดีกว่าแต่วันนี้ก็คือมีว่าสร้างคนเนี่ยมันก็จะได้ครับว่าพัฒนาวงการไปในตัวนะครับ
ค่ะอะฮะ โอเค แล้วตอนจุดเริ่มต้นที่พี่ซิ
ครับผม
พี่ซิโก้เข้ามาสู่วงการฟุตบอลเริ่มต้นเลยอะ
เออเริ่มต้นเลยจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นนักกีฬาเนาะคุณพ่อเป็นนักฟุตบอลเป็นนักตะกร้อคุณแม่เป็นนักบาสนักวิ่งร้อยเมตร
เท้าความ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็พี่สาวทั้งสองคนเป็นนักกีฬาเล่นกีฬาทุกประเภท
ค่ะ อือฮึ
แบดมินตันวอลเลย์บอลบาสเกตบอลทุกอย่างเลยแล้วก็มีความผูกพันในเรื่องของกีฬาคุณพ่อก็ซื้อลูกบอลให้ตั้งแต่เด็กๆ
ทุกอย่างเลย ค่ะ ค่ะ อะฮะ
พอจำความได้ก็มีลูกบอลติดตัวแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็เลยเล่นบอลมาตลอด
ค่ะ
นะแล้วก็เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็มีความว่าอยากติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเองเออ
โอ้โฮ คิดตั้งแต่อายุเท่าไรคะตอนนั้น
คิดตั้งแต่เจ็ดแปดขวบ
<chuckles> โอ๊ย จริง เหรอเจ็ด
ใช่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 ก็เลย
โอ้โฮค่ะ
ก็เลยเดินพยายามเดินตามฝันแต่จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นครูด้วยแต่เราเด็กต่างจังหวัดส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่อยากให้ลูกรับราชการอยากให้เป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นอะไรแต่พี่ก็ทำตามความฝันของพ่อกับแม่
ค่ะ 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 ของตัว ค่ะ
เรียนสายวิทย์นะก็เรียนสายวิทย์มานะครับก็ตั้งใจที่จะเข้า
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ
entrance
ค่ะ
นะช่วงนั้น entrance เนาะแต่นี้มัน
อา เอนทรานซ์
แต่นี้มัน admit อะไรเยอะแยะมากมายโอนงโอเน็ตแล้วเราก็ปรากฏว่า
อะไรก็ไม่รู้ ค่ะ
entrance ไม่ติด
ค่ะ
พอ entrance ไม่ติดปุ๊บก็เลยจุดหักเหก็เลยหนีเข้ามากรุงเทพ
อ๋อ
นะพอหนีเข้ามากรุงเทพปุ๊บก็นะไปเรียนที่พาณิชย์การกรุงเทพก็เรียนเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนสายจากสายสามัญเป็นสายพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ พาณิชย์
ไปเรียนบัญชี
อาโอ้โฮ
อ่า
เก่งนะเนี่ย <laughs>
ได้มาเรียนบัญชีพอมาเรียนบัญชีปุ๊บก็ จบบัญชีที่พาณิชย์การกรุงเทพปุ๊บก็ไปต่อนะไปต่อปริญญาตรีที่มธุรกิจบัณฑิตก็ไปเรียนเขาเรียกว่าสายบริหารเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
นักบริหารบริหารการจัดการ
ค่ะ ค่ะ
นะพอพอจบตรีปุ๊บก็มีโอกาสได้ไปต่อโทที่
ค่ะ ที่จุฬาได้เจอ <chuckles> ค่ะ
จุฬานิเทศนะ แล้วก็นะแล้วก็มีโอกาสได้เรียนที่จุฬาด้วยแล้วก็มีโอกาสไปเรียนการจัดการกีฬาปริญญาโทที่จันทร์เกษมด้วยแล้วก็จบปริญญาโทที่จันทร์เกษม
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ จันทร์เกษมด้วย
ด้วยนะครับ
ระหว่างนั้นก็คือเล่นกีฬามาตลอด
เล่นกีฬามาตลอดก็เล่นฟุตบอล
อะฮะเล่นฟุตบอลมาตลอด
ก็ใฝ่ฝันก็คืออยากจะติดทีมชาติก็ต้องมากรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาปีเดียวก็มีโอกาสได้ติดเยาวชนทีมชาตินะ
ติดเลย ติดเลย
ตั้งแต่ปีส ห้าสามห้า
โอ้โฮค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสขึ้นชุดใหญ่ปี สองห้าสามหกเล่นซีเกมนะก็ได้แชมป์มา
ค่ะ โอ้โฮ ตอนนั้นดังสุดๆ
ต่อเนื่องนะฮะแล้วก็
อะฮะ
สิบห้า ปี
สิบห้า ปีทั้งหมดอะฮะ
นะฮะจากที่ใฝ่ฝันอยากติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งก็ยาวมา สิบห้าปี
ยาวมาเลย อะฮะ
ครับผม
แล้วพอหลังจากที่เรา เอ่อ เหมือนเรียนจบอะไรจบ อยู่ทีมชาติจบแล้ว
ครับ
แล้วก็พี่พี่
ครับ
พี่ซิโก้ก็มาเป็นโคชด้วย
ก็ตอนนั้นก็มีโอกาสได้ เล่นฟุตบอลแล้วก็ควบคู่ของการเขาเรียกว่ามีใจรักกับการเป็นโค้ชอยู่บ้างก็คือพยายามศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่คิดว่าไม่รู้จะได้เป็นโค้ชหรือเปล่านะแต่พอไปเล่นต่างต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปเล่น สี่ห้าประเทศนะครับใช้ช่วงเวลาในการเล่นอาชีพเนี่ยประมาณเก้าปี
ค่ะ ค่ะ
นะที่มาเลเซียที่อังกฤษ
อืม โอ้โฮ
แล้วก็ที่สิงคโปร์แล้วก็ที่เวียดนามรวมแล้วเกือบสิบปี
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็ช่วงช่วงท้ายๆของชีวิตค้าแข้งเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้รับงานจากการที่เล่นที่เวียดนาม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าโค้ชเนี่ยเขาเขาโดนแซกโดนยกเลิกสัญญาเราก็เลยต้องผันตัวเองนะครับประธานสโมสรบอกให้เราเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
coach and player
ค่ะ โอ้เป็นทั้งสอง
โอ้เราก็ยังไม่มี license ยังไม่มีองค์ความรู้มากแต่เราคิดว่านะประธานสโมสรสั่งให้เราทำเราต้องทำตามก็เลยกลายเป็น
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อะฮะ
coach and player
อือฮึ
ก็เลย ก็เลยได้ลองงานตรงนั้น
อือฮึ
นะครับพอลองงานปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยชอบ
ค่ะ ค่ะ
ชอบเสร็จก็ตัวเองต้องอำลา
ค่ะ
อำลาการค้าแข้ง
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ทำไงดีก็เลยกลับเมืองเมืองไทยพอกลับมาเมืองไทยก็
ค่ะ
มี ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาเป็นที่เคารพก็คือคุณลุงบิ๊กหอยเคยเป็นผู้จัดการทีมดีมทีม
ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะ
ก็เลยมาชวนให้ไปเป็นโค้ชให้จุฬายูไนเต็ด
ค่ะ อะฮะ
เออก็กลับรังเก่านะก็เหมือนกับรังเก่าก็เลยได้ไปเป็นโค้ชที่จุฬานะครับก็ทำไทยแลนด์ลีก
ก็ <chuckles> ค่ะอะฮะ ค่ะ
ก็คือเป้าหมายแรกก็คือเป้าหมายหนีตกชั้นแล้วมันมีสิบสี่ทีมตอนนั้นจุฬาอยู่อันดับสิบสาม
อะฮะ อะฮะ ค่ะ
พอวิโก้เข้าไปทำปุ๊บก็อยู่อันดับแปดนะ
โอ้โฮ <laughs> ก็เลยสนุกมา
ก็เลยสนุกมา สนุกมาก็
อะฮะ
ทำสโมสร ต่อนนั้นก็เป็นชลบุรีชลบุรีแล้วกลับไปทำที่ฮองยาไลที่เวียดนาม
ค่ะ อืม โอ้โฮ
แล้วกลับมาก็ได้มาเป็นโค้ชซีเกมผู้ใหญ่ทาบทามให้มาเป็นโค้ชทีมชาตินะตอนนั้นก็คือ
ค่ะซีเกม ค่ะ
ทีมชาติของไทยเราก็เขาเรียกว่า ไม่ได้แชมป์ซีเกมมาสอง
ค่ะ
สองสมัย
ค่ะ อือฮึ
นะครับจากที่เราเคยได้มาสิบหกสมัยไอ้สิบ
อะฮะ
สิบ แปดสมัยสิบหกปี
ค่ะ แล้วก็เว้นไป สองปี
เว้นไปสองเว้นไปสี่ปีเพราะมันมีแข่งทุกสองสองปี
อ๋อสี่ปี ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ก็ถูกให้ไปเป็นโค้ชในซีเกมที่เนปิดอร์
อะฮะ
หลังจากนั้นก็กลับมากลับไปแชมป์อีกนะนะก็ได้ทำทีมชาติมา
โอ้โฮ สุดยอด อะฮะ ค่ะ
ห้าปี
แล้วถ้วยรางวัลที่พี่รู้สึกว่าแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่ซิโก้
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือกับทีมชาติทุกชุดทุกแมตช์มันมีความหมายกับพี่โก้มากตลอด
ค่ะ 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 ค่ะอือฮึ
สิบห้า ปีในการเป็นผู้เล่นตลอด ห้า ปีการเป็นโค้ชเนี่ยยี่สิบ ปีเนี่ยพี่ว่า
ค่ะ
ทุก ทุกถ้วยทุกรางวัลมันมีความหมายนะถ้วยรางวัลมีความหมายแต่มันมีความหมายมากที่สุดคือกับความสุขของแฟนบอลชาวไทย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นั้นมีความความหมายมากกว่า
ค่ะ
นะ
ใช่ โอ้โฮ ซึ้ง <laughs> คือแบบว่าเราก็ดูเนาะเราก็ดูฟุตบอลด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะมาพูดถึงเรื่องส่วนตัวพี่โก้บ้างดีกว่า
ครับ
คือพี่ซิโก้เนี่ยทำงานหนักแล้วมีวิธีการทำงานหลักการในการทำงานในแต่ละวันยังไงคะ
คือพี่โก้เองมีความรู้สึกว่าณวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ไม่น่าจะพอยังมีความรู้สึกว่าอยากจะมีมากกว่านี้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ากับการทำงาน
ค่ะ ยังไม่พอ <laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่โก้จะมีความรู้สึกว่าอยู่กับมันอยู่อย่างเขาเรียกว่าอยู่กับฟุตบอลก็มีความสุข
จ้ะ ค่ะ
พี่เล่นบอลมาสิบห้าปีมันอยู่กับลูกบอลมันก็ทำให้มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
คงไม่มีใครที่แบบว่าได้ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เรารัก
อืมค่ะ
พี่โก้ได้ได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีความสุข
ค่ะ
มันอาจจะมีล้มบ้างแต่เราก็คิดว่าฟุตบอลมันล้มต้องลุกขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ
ก็เหมือนกับการทำงานถ้าเราถ้าเราล้มไปบ้างเราก็จะคิดว่าอย่าจะไปเขาเรียกว่าเจ็บปวดมากมายก็คิดว่าเหมือนล้มอะเตะบอลก็ลุกขึ้นมาซะแล้วก็สู้ใหม่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างแบบธรรมชาติธรรมชาติเป็นตัวของตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
นะฮะอยู่ได้แบบสบายๆกินง่ายนอนง่ายอยู่กับทุกคนได้
อือฮึ อือฮึ
คือทำให้เป็นปกติ
ค่ะอือฮึ
นะมันก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้
อือฮึ
แล้วซะส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เลยมีความว่าไม่ไม่เครียด
ไม่เครียด
ไม่เครียดอาจจะมีบ้างเห็นในทีวีที่แบบต่อหน้างานนะแต่นั่นคือมันมันเครียดในเรื่องของผลการแข่งขัน
<laughs> ค่ะฮะ
เป็นแรง pressure จากแฟนบอลจากอะไรบ้างแต่มีความรู้สึกว่าเรามีโอกาสแล้วที่จะยืนตรงนี้
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อือฮึ
นะถ้าเรามายืนอยู่เป็นตำแหน่งเป็นผู้เล่นเราก็ทำให้เต็มที่ถ้าเรายืนตำแหน่งที่เป็นโค้ชเราก็ทำให้เต็มที่คงไม่มีใครอยากแพ้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แฟนบอลอยากชนะโค้ชอยากชนะมากกว่า
อือฮึ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผู้เล่นอยากชนะมากกว่าเพราะว่าตัวเองต้องต้องเหนื่อยในวิ่ง
ค่ะ
แล้วคนที่วิ่งเหนื่อยอยู่แล้วจะไม่อยากชนะเหรอ
อะฮะใช่ๆค่ะอือฮึ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ก็พี่โก้ก็จะใช้ balance ในการใช้ชีวิตให้กับวันนี้ให้กับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับสังคมให้กับส่วนรวม
ค่ะ อืมทุกอย่างเลย
มันก็เลย มันก็เลยแบบเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะอือฮึแล้วเป็นคนเห็นออกกำลังกายตลอดเลยเพราะพี่ซิโก้หุ่นยังดีแล้วก็แบบดูในไอจีก็คือออกกำลังกายตลอดเลยติดตามค่ะ
นะครับ เออ ติดตามอยู่ใช่ไหม พี่ก็ติดตามเราอยู่นะ <laughs> ก็
<laughs>
พี่โก้มองอย่างนี้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราไม่ใช่เม็ดเงินไม่ใช่อะไรเลยที่อยู่รอบข้าง
ค่ะ ค่ะ
ของที่อยู่รอบข้างคือมันสิ่งภายนอก
ค่ะ
บ้านรถเงิน
อือฮึ
มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่สุดในชีวิตแต่สุขภาพสำหรับพี่โก้คือจำเป็นที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเราก็พร้อมที่จะไปช่วยคนอื่น
ค่ะ
เราพร้อมที่จะทำงานหนักเราพร้อมที่จะทำงานให้กับทุกคนเราพร้อมที่จะทำงานให้กับสังคมแต่ถ้าเราตื่นมาแค่ปวดหัวเราอยากช่วยใครไหม
อือฮึ ค่ะ ค่ะไม่ <chuckles> เราก็อยากพักสิถ้าเราไม่ถ้าเราไม่แข็งแรงอะเราปวดหัว
อ่าไม่ ใช่ฉะนั้นฉะนั้นพี่โก้ก็เลยบอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะเป็นตอนผู้เล่นเราก็จะมีความรู้สึกว่าฟิตตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็พอมาเป็นโค้ชปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องยิ่งฟิตเพราะอะไรเพราะว่ามันใช้ทั้งร่างกายและมันสมองในการวางแผน
ค่ะ ค่ะ วางแผนใช่
ฉะนั้นถ้าเราร่างกายไม่ดี
อือฮึ
เราไม่รู้จักการผ่อนคลาย
อือฮึ
เราก็จะรับปัญหาหนักไม่ได้ฉะนั้นวันนี้เราจะเจอปัญหาที่หนักที่สุดในชีวิตมาแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปกลัวอะไร
อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรต้องกลัว
อือฮึ
ใช้ชีวิตเขาเรียกว่า go on
Go on อือฮึ
นะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด
ค่ะ อือฮึ
นะเมื่อเรานึกถึงส่วนรวมแล้วมีว่าเราก็จะมาเดินไปอย่างเขาเรียกว่าเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็เมนเทนตลอดเวลาแล้วก็บอกกับตัวเองว่าต้องไม่อ้วนฉุ
อือฮึ ค่ะ อา <chuckles>
เพราะเราเห็นโค้ชหลายๆคนพอเลิกเล่นปุ๊บเรากินเยอะตอนเป็นผู้เล่นเรากินเยอะทานเยอะใช่ไหมเราอ้วนฉุแล้วมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีว่าเอ้ยคุณเป็นนักกีฬาคุณดูแลไม่ดูแลตัวเองแล้วก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นไหมอืม Personality ต้องดี
ใช่ personality ต้องต้องดีแล้วก็เราอยากให้คนรอบข้างเป็นอย่างเราด้วยเราก็พยายามบอกทุกคนแล้วว่างๆก็อย่างที่เห็นในไอ
เออ อะฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จี ใน Facebook ว่าเป็นวิทยาทานเป็นวิทยากร
<chuckles> ค่ะ อะฮะ
ให้กับคนที่อยากออกกำลังกายว่าต้องดูแลตัวเองนะ
อือฮึ
ผู้หญิงชอบแต่งตัวสวยๆน่ารัก
ค่ะ อะฮะ
นะ
ค่ะ
ก็คือดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วบางคนอาจจะชอบปัดกวาดเช็ดถูคุณคุณปัดกวาดเช็ดถูบ้านแต่ทำไมไม่ปัดกวาดเช็ดถูตัวเอง
อือฮึ อะฮะ ค่ะ ต้องดูแลตัวเองต้อง
นะผู้ชายชอบรถสมมติบางคนชอบรถ
ค่ะ
ก็ขัดรถทุกวันเลย
ค่ะ
ทำไมไม่ขัด
ขัดตัวเอง
ตัวเอง
อะฮะ ใช่
นะ
อะฮะ
หรือว่าถ้าเรามีเขาเรียกว่าถ้าพี่โก้มองเปรียบเทียบว่าวันนี้แหละเราอยากมีเงินเยอะๆใช่ไหม
ค่ะ
เราอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะซื้อรถที่แบบ
ค่ะ
เจ้าความเร็ว
อะฮะ
นะยี่ห้อดังๆเลยใช่ไหมแต่พี่ว่าอันนั้นไม่ใช่ทำไมเราไม่ทำร่างกายให้เร็วยิ่งกว่ารถคันนั้น
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อะฮะ
ใช่ไหม
มีพี่โก้คะ พี่โก้ได้ลองดื่มน้ำแร่
อืม
Vivalka แล้ว
โอ้ดื่มมาสักพักแล้วดื่มมาสักพักแล้ว
<chuckles> สักพักแล้วเป็นไงบ้างคะ อยาก อยากรู้ความรู้สึกของพี่โก้
เอ่อพี่โก้ชอบนะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่โก้เป็นคนดื่มน้ำ
ค่ะ ค่ะ
บ่อยแล้วก็ประจำก็คือต้องไม่ให้รู้สึกว่าหิวน้ำเพราะว่าถ้าหิวน้ำแสดงว่าร่างกายขาด
ค่ะ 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 ขาดน้ำ
แล้วนักกีฬาห้ามขาดน้ำจะเห็นว่าเวลาเราเตะบอลใช่ไหมจะมีเขาเรียกว่าทีมสตาฟจะเอาขวดน้ำวางไว้รอบเลยนะฟีฟ่าเขากำหนดว่า
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำเนี่ยจะต้องจิบได้ตลอดเวลาแต่ก่อนเรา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 มีความเชื่อที่ผิดๆว่าต้องอดทน
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้านาทีแล้วถ้า
ค่อยดื่ม
อย่าเพิ่งดื่มนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่ฟิต
อะฮะ อ๋อ โอ้
แต่วันนี้ฟีฟ่าเขาบอกว่าจะต้องดื่มน้ำจิบตลอดเวลาเพื่อไม่ให้สูญเสียเหงื่อแล้วก็ร่างกายจะได้กลับมาฟื้นตัวได้เร็ว
ตลอดเวลา ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นวิวัลก้าก็ตอบโจทย์ว่าวันนี้ในวิวัลก้าก็คือเป็นน้ำดื่มที่มาจากธรรมชาติเป็นน้ำแร่
ค่ะ ธรรมชาติเลย ค่ะ
แล้วก็มีความรู้ว่าสะอาดนะครับแล้วก็มีความรู้ว่าสดชื่น
ค่ะ อือฮึ
นะพี่โก้จะเป็นคนที่ดื่มน้ำก่อนนอน
ค่ะ อือฮึ
ก่อนนอนต้องดื่มน้ำก่อนนะเพราะว่าจากการนอนไปเนี่ยประมาณสักแปดชั่วโมง
อืม ค่ะ
นะถ้าเราไม่ดื่มเลยเนี่ยมันร่างกายก็จะเผาผลาญไม่ดีแล้วตื่นมาพี่ก็ต้องดื่มน้ำอีกเพราะว่าแปดถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ยถ้าเราไม่มีน้ำในร่างกายปุ๊บ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
การออสโมซิส
ก็ไม่ดี
ไม่มีดี
ค่ะ
นะกล้ามเนื้อก็จะเขาเรียกว่าไม่โตไม่เขาเรียกว่าไม่ทำงานไม่ดีนะครับ
ใช่ อือฮึ อือฮึค่ะ โอ้โฮ พี่โก้
นะ
จริง ๆ แล้วพี่โก้ดื่มน้ำเยอะ แล้วนั่งใกล้ ๆ พี่โก้นี่จริง ๆ ผิวพี่โก้ใสมาก
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
อือฮึ ใช่ อะ นะคะ พี่ซิโก้ก็พูดถึงน้ำแร่
ครับ
Vivalka ไปแล้วนะคะสุดท้ายอยากให้พี่โก้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับพี่หน่อยค่ะ
ครับ ช่วงนี้เนี่ยนะเราก็เจอวิกฤตนะครับในเรื่องของเชื้อโรคต่างๆเยอะแยะมากมายโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เองอยากให้ทุกคนเนี่ยนะรักษาร่างกายพี่โก้จะให้ว่าเน้นความสำคัญคือร่างกายเป็นหลักก็คือดูแล
ค่ะ
ทั้งภายในก่อนภายในก็คือดื่มน้ำให้สะอาดที่สะอาดแล้วก็มีมาตรฐานในการผลิตแล้วก็มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามเวลาออกไปไหนตอนนี้ต้องมีแมส
ค่ะ
นะมีเฟสชิลด์และหลีกเลี่ยงในพื้นที่เสี่ยง
ใช่อือฮึ ค่ะ ใช้สเปรย์อา
ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เจลเจลล้างมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ให้เป็นว่า new normal
New normal อือฮึ
คือทุกคนต้องปรับเปลี่ยนวันนี้เนี่ยเราอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
ค่ะ
แต่เราต้องเรียนรู้อยู่กับมัน
อือฮึ
แล้วก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่จะมีวัคซีนเมื่อไหร่จะโรคนี้จะหายไป
ค่ะ ค่ะ
จะอย่าลืมว่าวันนี้นะเรามีเขาเรียกว่าโรคอะไรเชื้อโรคอะไรไวรัสเอดส์
อือฮึ
มีวัคซีนยังไม่มี
อือฮึ
ซาร์มียังไม่มีเมอร์สมียังไม่มีแล้วเราอยู่กับมันได้ยังไง
ไม่มีค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่
ฉะนั้นโควิด สิบเก้า ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เราอย่าคิดว่ามันจะไปเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ อือฮึ
แต่เราต้องป้องกันตัวเอง safety ตัวเอง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เขาเว้นระยะห่างที่บอกก็คือวันนี้เราไม่ได้รังเกียจกันแต่เราต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะไม่รู้ว่าเราจะไปแพร่หรือเปล่าหรือเขาจะมาแพร่เราหรือเปล่าแต่เราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต
ใช่เข้าอือฮึ ใช่ การอยู่ของเราอือฮึ
ใช่อย่าทำให้เป็นธรรมชาติที่สุด
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อะฮะอะฮะ
นะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
พี่ซิโก้คะ
โอ
อ้อ
นี่นะ
วันนี้นะคะลูกหมีก็มีน้ำแร่วิวัลก้า
ครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วก็สเปรย์น้ำแร่มามอบให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณพี่ซิโก้มากที่สละเวลามา
ครับผมยินดี
พูดคุยกับพวกเรานะคะ
ยินดีฮะยินดีฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆของผู้ชายคนเก่งนะคะ ที่เก่งทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ทางด้านจิตใจด้วยนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะ Lifestyle by Vivalka ค่ะ ทางช่อง YouTube แห่งนี้นะคะ แล้วก็แฟนเพจของเราค่ะ
Oh, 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 oh.